สวัสดีครับได้เวลาฟังเสียงประชาชนแล้วครับรายการในวันนี้สัญจรมาที่จังหวัดนครปฐมดินแดนส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันในโอกาสที่จะปฏิรูปประเทศไทยครับรายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสภาปฏิรูปแห่งชาติร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดความเป็นประชาธิปไตยทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยโทรทัศน์ของประชาชนและถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมฟ้าวันใหม่ถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ให้ได้รับฟังกันทั่วประเทศอีกด้วย รายการในวันนี้จะมีสามมุมมองมาฟังเสียงประชาชนกันครับ มุมมองแรกเป็นมุมมองของอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษศักดิ์แห่งสำนักอัยการอันสูงสุดฝากผลงานหลากหลายมากคุณวุฒิกระบวนการยุติธรรมมั่นพิทักษ์อดีตสวนครปฐมชนชื่นชมอุดมการณ์ทำงานหนักปัจจุบันสปชงานมากนักคุณประสิทธิ์ปทุมมารักษ์พิทักษ์ธรรมครับ มุมมองที่สองเป็นมุมมองของอดีตนายกอบตบางระกำชมรมรักแม่น้ำท่าจีนสถานสร้างเครือข่ายชุมชนสร้างสุขสรานต้นแบบบูรณาการงานเด่นชัดบางระกำโมเดลเน้นเรื่องน้ำบางระกำทำรวยช่วยประหยัดอุทิศเพื่อส่วนรวมร่วมพิพัฒน์คุณณัฐวัฒน์ชั้นอินงามนำชุมชนครับ มุมมองที่สามเป็นมุมมองของมหาปริญญาสี่ประโยครู้โลกธรรมรู้ถ้อยคำกำหนดรู้กฎหมายอยู่กับวัดเรียนรู้ไม่ดูดายเป็นทนายช่วยคนจนคนยากไร้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปเป็นสถูปสถิตมั่นไม่หวั่นไหวขีดเส้นตรงตั้งฉากปากกับใจทนายวันชัยสอนสิริรักยุติธรรมครับ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีรัตนโกสินทร์ประพันธ์ให้เป็นพิเศษสำหรับวิทยากรสปชเสียงประชาชนครับนอกจากนี้ยังมีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติและชาวจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมฟังเสียงประชาชนกันด้วยครับก่อนอื่นขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านรองผู้ว่าจำเริญทิพยพงษ์ธาดา กล่าวแสดงความเห็นว่าทำไมถึงร่วมกันจัดรายการที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้เชิญครับ
คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่โหมดของการปฏิรูปประเทศนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่ อีกปอหนึ่งก็คือปอประชาธิปไตย และที่สำคัญที่สุดก็คือทุกเรื่องราวที่เราต้องการปฏิรูป ต้องเกิดมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในวาระของพื้นที่ ซึ่งก็มีความแตกต่างหลากหลายไปนะครับต้องขอบคุณครับของรายการเสียงประชาชนนะครับที่เปิดโอกาสให้มีเวทีในวันนี้เกิดขึ้น บนพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งก็ไม่ไกล จากกรุงเทพมหานครมากนักวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมก็ถือว่าเป็นหน้าตาของชาวนครปฐมนะครับขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ด นะครับที่ให้ รายการมาเอื้อเฟื้อดำเนินการนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณทีมวิทยากรและก็สุดท้ายต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านครับกราบขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองผู้ว่าครับ ผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้แรกครับขอเรียนเชิญคุณสุทัศน์สามศรีเนียมเป็นเกษตรกรที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเชิญครับ
กรณีที่สมาชิกสนช และสปชนะครับนำลูกเมียพี่น้องนะครับมาเป็นที่ปรึกษา กินเงินเดือนของรัฐซ้ำซ้อนนะครับได้แสดงสปิริตต่อสังคม และความรู้สึกของประชาชน ความคาดหวังของประชาชนอย่างไรบ้าง
อาจารย์วันชัยก่อนดีไหมครับ
ผมพูดเลยนะครับ ผมวันชัยสอนสิริ เป็นสมาชิกสภาปฏิรูป นำลูกสาวหนึ่งคน ชื่อฉัตรแก้วสอนสิริ มาเป็นผู้ปฏิบัติงานประจำตัวผม
อืม
และผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อทั่วไป
อืม
ถ้าใครตั้งลูกเมีย หรือญาติพี่น้อง มากินเงินเดือนของราชการฟรีๆเป็นคนน่าตำหนิ เป็นคนน่ารังเกียจ
อืม
ผมอยากให้สังคมประณามอย่างยิ่ง
อืม
และไม่ควรจะมีคนอย่างนี้ในแวดวงการเมือง ผมยืนยันเลยว่า ถ้าใครทำแบบนี้ไม่ควรจะให้มีที่ยืน
อืม
ในสภาปฏิรูปหรือสภานิติบัญญัติ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่าระเบียบเขาให้มี ผู้ปฏิบัติงานได้ห้าคนโอเคผมตั้งครบ คนหนึ่งผมตั้งลูกสาว ลูกสาวผมจบนอก
อืม
เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเทคโนโลยี อะไรต่ออะไรนี่เก่ง พ่อรุ่นผม ยอมรับว่าภาษาอังกฤษผมไม่แข็งแรงเหมือนท่านอาจารย์สมเด็จ
อืม
แล้วเรื่องเทคโนโลยีผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากนัก แต่ถามว่าการปฏิรูปเนี่ยจำเป็นต้องใช้เรื่องพวกนี้ไหม ต้องใช้
อืม
ผมยืนยันว่าผมตั้งเขามา ลูกอยู่กับผมยังไม่ได้แต่งงานอายุยี่สิบเจ็ดปี ใช้งานได้ทั้งกลางวันกลางคืนน่ะกลางกลางคืนพ่อทำงานปั๊บเอ้ย ช่วยไปค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทิ้งเด็กสมัยนี้ปั๊บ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  ถ้าเราไปจ้างคนอื่นถามว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยผมจะไปเรียกใคร
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าสังคมบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้น่าเกลียดทำอย่างนี้น่าตำหนิเอาเอาออกก็ออก
อะแล้วที่มีที่ตั้งเมียก็มีตั้งลูกก็มีตั้งลูกเขยก็ได้เนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยมันสุจริตไหมอาจารย์
กรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนาไง
โอ
ก็คุณตั้งกันมาทั้งโคตรอย่างเงี้ยคุณจะตั้งแปลว่าอะไรล่ะ
้ เออ <laughs> แล้วมันเสียหายไหมถ้าโคตรเขาเก่งเขาเรียนรู้จบต่างประเทศจบนอกมาเนี่ยโอ้เขาต้องตั้งใกล้ชิดของเขาทั้งหมดเลยอาจารย์
คือถ้ามันทำทำทั้งโคตรมันก็โอเค แต่คุณจะเชื่อเลยว่าตั้งลูกมาสี่คนอย่างเงี้ยจะทำกันทั้งโคตร
เออน่าสนใจ
มันก็เป็นกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ผมยืนยันว่าตั้งลูกตั้งเมียขอโทษเมียอย่าไปตั้งเลย
เออ
นะเมียแม้จะเก่งยังไงมันก็ใหญ่กว่าผัวนะเพราะนั้นควรจะตั้งลูกเนี่ยผมเชื่อว่าพอได้แต่ต้องเอามาทำงานนะ
อืม
แต่ถ้าสังคมเขาประนามเขาว่าเฮ้ยชักไม่ไว้วางใจออกก็ออกแต่ถามว่าผมยังเอาทำอยู่ไหม ก็อยู่บ้านผมผมก็ต้องใช้ก็ทำทุกวัน
อ่า
เราก็ต้องตั้งคนอื่นแต่ต้องให้ลูกทำ
ครับครับท่าน
ผมตรงไปตรงมาตรงไปตรงมา
ครับ ท่านสปชประสิทธิ์นะครับ
ผมเห็นด้วยกับที่ทางท่านวันชัยกล่าวสักครู่นะครับเพราะว่าสสปชแต่ละท่านที่เข้าไปเนี่ย อาจจะมีความชำนาญไม่เท่ากันแล้วก็ประสบการณ์ก็ไม่เท่ากันฉะนั้นบางคนก็พยายามจะหาแต่บางครั้งก็ยังหาไม่ได้ก็อาจจะเห็นว่าคนที่อยู่ใกล้นั้นมีความรู้ความสามารถแล้วก็สะดวกในการที่จะเรียกใช้
อืม
ทีนี้ถ้า มองว่า ตัวกติกาไม่ได้มีเขียนห้ามไว้ตอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าถ้าไปพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยสังคมอาจจะ
อืม
รับไม่ค่อยได้
อย่างสปชประสิทธิ์นี่ตั้งลูกเมียมาเป็นช่วยงานด้วยไหมครับ
แต่นี้ ครับ ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
เอ้าทำไมไม่ทำชวนลูกเมียมาช่วยงาน
ก็ ก็ลูกเมียอาจจะยังไม่เก่งฮะ
แน่
ก็เลยเลยต้องต้องหาจาก ผู้ที่เขามีความชำนาญหรือมีประสบการณ์ในการที่จะมาทำงานที่สภา
อืม ยังดูความเหมาะสมถ้าลูกเมียมีความสามารถเนี่ยในสายตาของท่านสปชเห็นว่ามีความเหมาะสมไหมที่จะตั้งลูกเมียมาช่วยงาน
ก็ได้ครับ ครับ บางรายผมว่าเหมาะสมนะ
อืม
จริงๆเพราะว่าอย่างที่ท่านบัญชัยว่าเนี่ยเพราะว่าอย่างท่านบัญชัยท่านให้ผลดีมากทีเดียวตรงที่ว่าท่านเองบอกว่าเพราะท่านเรื่องภาษานั้นไม่ชำนาญเพราะท่านไม่ได้จบจากเมืองนอกเมืองนา
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าได้คนที่ ไว้ใจได้ แล้วเก่งด้วยงานออกมาก็จะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ถูกต้อง
ครับ
ไม่เป็นปัญหาต่อไปที่จะต้องมาตามแก้ไข
ครับ
จริงๆ แต่ทีนี้ผมว่าอย่างน้อยก็เป็นสิ่งสะท้อนให้ นักการเมืองในรุ่นต่อๆไปว่าต่อไปถ้าจะทำอะไรเนี่ยคงต้องคิดให้รอบคอบเพราะว่ามาอยู่ตรงจุดนี้ เป็นบุคคลสาธารณะ ที่ถูกเฝ้าจับตาดูอยู่ฉะนั้นจะต้องทำอะไรที่เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้เป็นแนวทางของเยาวชนหรือว่าคนรุ่นหลังเขาได้
ครับ
นำไปใช้ ในการปฏิบัติหรือ ดำเนินการต่อไปในอนาคตครับ
ครับ ครับคุณสุทัศน์ครับเห็นอย่างไรกับกระทู้ท่านเองครับ
อย่างที่ท่านประสิทธิ์นะครับได้กล่าวนะครับก็คือ การรักษาภาพนะครับแล้วก็ความคุณธรรมจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเมืองในส่วนข้าราชการเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่า คอร์รัปชันคือปัญหาหลักของประเทศไทยจริงๆนะครับปัญหาของความแตกแยกนะครับปัญหาของ การมีปัญหาของการเมือง อย่างยาวนานมาก็คือการคอร์รัปชันนะครับซึ่งการคาดหวังตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ประชาชนอยากจะเห็นมันหมดไปจริงๆหรือว่ามันมีสิทธิ์ที่จะหายไปจริงๆนะครับเรื่องการคอร์รัปชันเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
แล้วแล้วสิ่งที่กังวลอะไร ที่ที่เรื่องของการที่เอาลูกเมียเข้ามาช่วยงานในสภาเนี่ยกังวลอะไรเพราะว่าในระเบียบเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีข้อห้ามใช่ไหมครับ มีไหมครับ
ผมว่าลองถาม คุณธรรมและจริยธรรมในตัวคุณดีกว่านะครับก่อนที่จะมาคุยกับผมตรงนี้นะฮะเพราะว่าแค่คิดนะครับคนก็สามารถมองในในแง่ลบได้ละนะฮะ
อืม อืม
คือแค่ความคิดนะครับ ครับผม
ถ้าเป็นคุณสุทัศน์เองคุณสุทัศน์จะตั้งลูกเมียมาเป็นที่ปรึกษาช่วยงานไหมครับ
ผมคิดว่านะครับถ้าเป็นตัวผมเลยนะครับผมเลือกที่จะไม่ตั้งนะครับ
อืม
เพราะว่าบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่จะ ถูกสังคมนะครับ ประณามหรือว่าสังคมติเตียนนะครับ
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับเชิญครับท่านอื่นครับเชิญครับ
คือมันสุดสุดท้ายมันก็จะวนกลับไปที่หาที่คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็มันเป็นเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็คือมาจากการ จิตสำนึกแล้วก็คนที่ มีการศึกษาเนี่ยมันก็วนกลับมาหาเรื่องของการศึกษาคือต้องปฏิรูปการศึกษาปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยที่มันมีวุ่นวายกันทุกวันเนี่ยเพราะว่าปัญหาการศึกษาเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็คือสังคมมนุษย์เราเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีคุณธรรม หนึ่งความซื่อสัตย์ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ถ้าปฏิรูปก็คือต้องปฏิรูปทรัพยากรมนุษย์อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหลายท่านก็พูดแล้วว่าต้องปฏิรูปทรัพยากรมนุษย์ก็คือการศึกษาการศึกษาก็คือเน้นคุณธรรมจริยธรรมเหมือนกับการศึกษาของอังกฤษจะเน้นว่าต้องเป็นคนดีก่อนดีก่อนแล้วถึงเก่ง
ครับ ครับ
ของเราไม่ใช่ว่าเก่งแล้วดีเก่งแล้วดีแล้วเห็นแก่ตัวเก่งแล้วโกงไม่เอาครับเอาละครับขอขอบคุณครับ
ครับ อืม ขอบพระคุณครับ ท่านนายกณัฐวัฒน์ครับ ตอบกระทู้นี้ยังไง
ค่อนข้างจะเห็นด้วยคือบังเอิญสังคมเนี่ยเขาคาดหวังกับคณะปฏิรูปชุดนี้สูง
อืม
เขาก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีใครที่มาเกี่ยวข้องคือคือคือผมเข้าใจที่ท่านอาจารย์บัญชัยพูดว่าคือคนเก่งลูกเราเก่งอะไรเก่งแต่บางทีบังเอิญมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สังคมคาดหวังว่าวันนี้เรากำลังจะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ เอ่อเนื่องจากเราไปมองนักการเมืองว่าวันนี้มีการที่เอาคนนู้นเอาคนนี้มีการทุจริตคอร์รัปชันมีการเขาเรียกว่าผูกขาดบางเรื่องเยอะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เขาก็เลยมองว่าเออสปชสนชเนี่ยไม่สมควรจะเอาญาติพี่น้องหรือลูกมาแต่บังเอิญที่ที่อาจารย์บัญชัยให้ความเห็นผมก็ก็เห็นด้วยในในส่วนหนึ่งแต่บังเอิญสังคมเขามองคาดหวังว่าการปฏิรูปครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้สังคมไปสู่เรียกว่าสังคมคุณธรรมสังคมเป็นความเป็นธรรม
อืม
สังคมเป็นความที่ว่าจะการทุจริตคอร์รัปชันจะหายไปฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยจะมีข้อนี้ขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่ทุกๆคนหวังดีหมดนะแต่หลายคนก็หวังร้ายนะที่ผมผมก็พอรู้จักหลายคนนะแต่งตั้งมาทั้งทั้งตระกูลเลยเงี้ยเอามาช่วยงานสี่คนห้าคนเนี่ยเป็นคนญาติพี่น้องหมดเลยผมยังตกใจเอ๊ะทำไมไม่เอาคนอื่นมาเขาบอกคนอื่นใช้งานยากเอาคนของของคนในบ้านดีกว่าผมก็บอกว่าท่านเงินเดือนเยอะนะท่านก็จ้างคนอื่นบ้างเถอะนะเพื่อ
คนในเอาคนในบ้านมาดีกว่า
เขาบอกคนในบ้านดีกว่า
บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนั้นไปตามหาข้อมูลเองนะครับ
อ๋อ
ผมผมขออนุญาตเติมนิดหนึ่งผมว่าดีนะครับสังคมช่วยกันตรวจสอบ
อ่ะ เชิญครับ
ผมเองในฐานะเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปก็เคารพ เพราะนั้นการที่ท่านทั้งหลายพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ แล้วมันก็จะเป็นบรรทัดฐานของการเมืองต่อไป
อืม
แน่นอนคนเนี่ยแม้ว่าเราจะตั้งมาใช้งานจริงอย่างที่ผมทำเนี่ยแต่คนเขาก็จะไม่ไว้วางใจ
อืม
เมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะอะไรทำให้สังคมระแวง ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งและผมก็จะไม่ได้ทำต่อไปแล้วก็จะใช้ความระมัดระวังเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางทางการเมืองของคนรุ่นต่อๆไปด้วยครับด้วยความเคารพครับ
อืม ครับ ขอบพระคุณครับ เชิญครับ
ในเมื่อเรามีโอกาสนะครับ ในขณะที่เด็กอื่นๆจบมาแล้วก็มีมีความสามารถก็ยังมีอีกเยอะ การที่เราเรามีโอกาสแต่เราไม่ได้มีเปิดโอกาสให้กับคนกับสังคมทั่วๆไปเนี่ยแต่เรากลับให้โอกาสกับคนของเราเองเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าไม่ยุติธรรมในเชิงของการทำงานอยู่แล้วครับ
อืมครับขอบพระคุณครับเชิญครับ
ครับ
ถ้าพูดอย่างที่ท่านทนายความพูดนี่ก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่คือคนเฒ่าคนแก่อายุอานามก็มากนะครับแล้วก็การพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของท่านเลยนะครับต้องอาศัยคนรุ่นใหม่นะแต่ว่ามันก็สอดคล้องสภาผัวเมียที่เราเราเคยได้ยินมานะครับแต่ประเด็นนี้มันก็เลยเข้ากับของเก่านะครับระหว่างของใหม่ที่มันเกิดขึ้นถ้ามันจะถูกต้องและไม่ถูกต้องนั้นมันก็ต้องกลับไปถามใจของผู้ที่กระทำนะครับถ้าเจตนาจะเอาลูกเอาเมียเข้ามาเพื่อที่จะหาเงินหาทองโอเคคุณผิดแน่นะครับแต่ถ้าว่าคุณทำด้วยความสุจริตแม้ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียไงก็ตามถ้าเขาช่วยงานเต็มที่มันก็ถูกครับเหมือนพระเวสสันดรพระนางมัทรีไม่มีอะไรผิดเลยแต่เป็นการรวบอุดมคติอุดมการณ์ร่วมกันนะครับขอบคุณครับ
อืม อืม ครับขอบพระคุณครับผมขออนุญาตที่อ๋อมีสุภาพสตรีผมต้องให้แหละครับเชิญครับ
เรื่องการนำคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดตัวเนี่ยมาปฏิบัติงานเนี่ยเป็นเรื่องที่แยกแยะได้ยากและวัดได้ยากสำหรับความรู้สึกของคนทั่วไปเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นใจท่านวันชัยมากแต่ขณะเดียวกันเพื่อเป็นแบบอย่างและแสดงให้เห็นว่าไหนๆเราขึ้นมาเสียสละทำเพื่อส่วนรวมแล้วตรงนี้ต้องยกคนใกล้ตัวเอาไว้ต่างหากแล้วมองคนอื่นๆให้มีความสำคัญเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นๆจะแสดงให้เห็นถึงความเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ดีและเป็นที่ยกย่องค่ะ
อืม อืม ครับขอบพระคุณครับ